สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกับคุณครูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการปฏิบัติตนเป็นหนูน้อยคนเก่งนะคะ ว่าจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้าง เด็กๆคงสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ และก่อนอื่นเราก็จะไปดูกันที่กิจกรรมที่เด็กๆสามารถทำได้ด้วยตนเองนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ยเด็กๆดูนะคะ ตื่นนอนมาแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือพับที่นอนนะคะ พับผ้าห่มแบบนี้เด็กๆต้องฝึกหัดทำเองนะคะ จะได้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็คือการล้างหน้าแปรงฟันนะคะ ฟันของเราเองนะคะ ก็ต้องแปรงด้วยตัวเองนะคะ ฝึกแปรงนะคะ แปรงขึ้นแปรงลงให้สะอาด ล้างหน้าให้สะอาดนะคะ จากนั้นก็คือการอาบน้ำค่ะ อาบน้ำก็ควรที่จะเริ่มฝึกหัดทำด้วยตัวเองได้แล้วนะคะ จะได้ไม่ต้องรบกวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ หลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วก็เช็ดตัวนะคะ แล้วก็แต่งตัวด้วยตัวเองค่ะ ใส่เสื้อ ใส่กางเกง ให้เด็กๆลองพยายามทำดูนะคะ อาจจะยากสักหน่อยถ้าเสื้อที่มีกระดุม หรือว่าการกลับเสื้อผ้าใส่ให้ถูกต้องนะคะ แต่ก็ไม่ยากเกินไปค่ะ ให้เด็กๆลองทำดูนะคะ ต่อไปก็คือการรับประทานอาหารนะคะ ใช้ช้อนส้อมแบบนี้นั่งทานให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่ใช่ว่าทานไปเล่นไปหรือว่าต้องให้ผู้ปกครองป้อนอยู่ตลอดเวลานะคะ เราก็สามารถทานข้าวได้เองนะคะ ปฏิบัติได้ด้วยตนเองค่ะ ต่อไปเวลาที่เด็กๆเล่นของเล่นเสร็จแล้วก็ต้องเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ปล่อยขว้างทิ้งระเกะระกะทิ้งขว้างนะคะ ให้คนอื่นมาเก็บให้นะคะ แล้วก็เสื้อผ้าของนักเรียนนะคะ เมื่อใส่เสร็จแล้ว เสื้อผ้าที่ถอดออกจากตัวนะคะ ก็ให้เอาใส่ตะกร้าเตรียมไปซักให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ใช่ว่า ทิ้งระเกะระกะแล้วก็ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ตามเก็บนะคะ ส่วนเสื้อผ้าอันไหนที่คุณพ่อคุณแม่ซักให้เด็กๆแล้วก็เด็กๆก็สามารถพับเก็บใส่ตู้ใส่ชั้นได้ด้วยตัวเองได้นะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นกิจกรรมง่ายๆนะคะ ที่เด็กๆสามารถทำได้ด้วยตนเองค่ะ ค่ะ และในเรื่องต่อไปที่เด็กๆจะได้เรียนรู้กันนะคะ ก็คือเรื่องสิ่งที่ใช้ในการรับประทานอาหารนะคะ บนโต๊ะอาหารของเรานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยจานนะคะ จาน จานเราก็เอาไว้ใส่ข้าวหรือว่าใส่กับข้าวได้นะคะ อันที่สองก็คือชามถ้วยแบบนี้นะคะ ก็จะใช้ใส่อาหารที่มีน้ำซุปนะคะ เช่นก๋วยเตี๋ยวหรือว่าต้มจืดหรือว่าแกงต่างๆนะคะ ต่อไปก็คือช้อนส้อมนะคะ ช้อนกับส้อมก็คือใช้ในการรับประทานอาหาร ส้อมก็คือ ใช้ช่วย ไม่ให้อาหารหกออกจากจานนะคะ ถ้าเด็กๆควรจะฝึกใช้ทั้งช้อนและส้อมให้เป็นนะคะ เพื่อที่ว่าอาหารจะได้ไม่หกเลอะเทอะบนโต๊ะอาหารนะคะ ต่อไปก็คือช้อนสั้น ช้อนสั้นแบบนี้นะคะ ช้อนสั้นก็จะเป็น ส่วนใหญ่จะนิยมใช้เป็นช้อนกลางในการตักอาหารนะคะ ก็คือตักอาหารจาก ชามอาหารแล้วก็เอามาใส่ที่จานตัวเองนะคะ แล้วก็เอาช้อนกลับไปวางไว้ที่ชามอาหารเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าช้อนกลางนะคะ ต่อไปก็คือแก้วน้ำค่ะ ก็มีไว้สำหรับดื่มน้ำ ต่อไปก็คือตะเกียบนะคะ ตะเกียบก็จะมีไว้ใช้คีบ นะคะ อาหารที่เป็นประเภทเส้นต่างๆนะคะ เช่นก๋วยเตี๋ยวนะคะ เส้นเล็ก เส้นใหญ่ เส้นหมี่แบบนี้นะคะ ก็จะใช้ตะเกียบแบบนี้ และเมื่อทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ ก็ต้องช่วยกันเก็บโต๊ะนะคะ เก็บโต๊ะแบบนี้ เก็บจานชามนะคะ เทเศษอาหารลงในถังขยะนะคะ แล้วก็นำจานชามไปล้างให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็มาดูวิธีการเก็บของใช้ต่างๆกันนะคะ ก็จะเป็นของใช้ที่ใกล้ตัวนักเรียนนะคะ ที่คุณครูจะเอามาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ อย่างเช่น แปรงสีฟันกับยาสีฟันนะคะ ที่โรงเรียนเราก็ต้องมีใช่ไหมคะ ที่โรงเรียนเวลาจะเก็บก็เก็บแบบนี้นะคะ ใส่แก้วเอาไว้ด้วยกันนะคะ ทั้งยาสีฟันแล้วก็แปรงสีฟัน เวลาที่เราใช้แปรงสีฟันเสร็จแล้วก็ต้องล้างให้สะอาดนะคะ เอาฟองออกจากแปรงสีฟันให้หมด ไม่อย่างนั้นมันจะมีเชื้อโรคสะสมอยู่นะคะแล้วก็อาจจะมีแบบที่แขวนแบบนี้นะคะ เอาเสียบไว้กับที่แขวนแบบนี้นะคะ ต่อไปก็คือการเก็บของเล่นค่ะ อย่างที่บอกนะคะ เวลาเล่นของเล่นแล้วเด็กๆก็ต้องเก็บเองให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ให้คนอื่นมาเก็บให้ อ่า เวลาที่เก็บก็อาจจะเก็บใส่ในกล่องแบบนี้นะคะ หรือว่าเก็บในชั้นก็ได้ค่ะ ต่อไปก็คือหนังสือนะคะ หนังสือก็ควรจะเก็บไว้ในชั้นให้เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ แต่ก็เป็นชั้นที่ อ่า ประเภทเก็บหนังสือนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเอาไปใส่ในในกล่องหรือในลังที่มัน ไม่แข็งแรงที่อ่อนเกินไปก็อาจจะทำให้หนังสือชำรุดเสียหายได้นะคะ ก็ควรจะเก็บให้เหมาะสมกับขนาดของหนังสือด้วยค่ะ ต่อไปก็คือรองเท้านะคะ รองเท้าของเราก็เก็บไว้ในชั้นให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้ วางเป็นคู่นะคะ ไม่ใช่ว่าข้างหนึ่งวางไว้ฝั่งหนึ่งและข้างหนึ่งวางไว้อีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่าถึงเวลาแบบนั้นเวลาที่นักเรียนจะใส่ก็มันจะหาไม่เจอนะคะ เพราะฉะนั้นการวางรองเท้าเก็บในชั้นให้เรียบร้อยแล้วก็วางกันไว้เป็นคู่แบบนี้ค่ะ ต่อไปก็เป็นการทำความสะอาดอุปกรณ์ศิลปะนะคะ อุปกรณ์ศิลปะก็จะมีจานสีมีพู่กันแบบนี้นะคะ ก็เวลาการที่เราจะวาดภาพนะคะ ถ้าเราจะใช้สีน้ำเราก็ต้องเตรียมของดังนี้นะคะ หนึ่งก็คือจานสีแบบนี้นะคะ ให้เตรียมสี หลังจากนั้นก็ลงมือวาดภาพ เมื่อลงมือวาดภาพอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ วาดภาพที่ตามที่เราต้องการแล้วก็ให้เอาจานสีแล้วก็พู่กันไปล้างนะคะ ล้างน้ำ ล้าง ล้างน้ำเปล่าเฉยๆนะคะ ไม่ต้องล้างแฟบ ไม่ต้องล้างน้ำยาล้างจานนะคะ ฉีดฉีดน้ำแล้วก็ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเอามาเช็ดให้แห้งแบบนี้ค่ะ เป็นการรักษาความสะอาดให้กับ อุปกรณ์ วาดภาพงานศิลปะของเรานะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็มาดูการปฏิบัติตามข้อตกลงขณะเล่นเครื่องเล่นสนามนะคะ ในการเล่นเครื่องเล่นสนามแบบนี้นะคะ เด็กๆต้องมีความเป็นระเบียบวินัยอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่ามันทำให้อาจเกิดอันตรายได้อยู่ตลอดเวลานะคะ ในการเล่นนอกสถานที่นอกห้องเรียนแบบนี้นะคะ หนึ่งเลยก็คือเวลาเด็กๆเล่นนะคะ ไม่ควรปล่อยมือจากของเล่นขณะเล่นนะคะ เพราะอาจจะทำให้ตกลงมาแล้วก็บาดเจ็บได้ค่ะ ต่อไปค่ะ ชิงช้าอันนี้จะเห็นบ่อยเลยนะคะ ในขณะที่เพื่อนแกว่งชิงช้าอยู่ เด็กๆมักจะไปยืนอยู่ข้างหลังหรือไปยืนอยู่ข้างหน้านะคะ ไม่สมควรอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ชนกันแล้วก็เกิดการ บาดเจ็บได้นะคะ ไม่วิ่งเข้าไปใกล้นะคะ ชิงช้าขณะที่เพื่อนแกว่งชิงช้าอยู่นะคะ ไม่ยืนข้างหลังแล้วก็ไม่ยืนข้างหน้านะคะ ต่อไปค่ะ เวลาที่เราไปเล่นที่สนามนะคะ ก็จะมีบ่อทรายแบบนี้ เพราะฉะนั้นในการเล่นทรายต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยนะคะ ไม่ควรปาทรายใส่กันนะคะ เพราะว่าถ้าเข้าตาเข้าปากแล้วมันก็จะทำให้เกิดการระคายเคืองนะคะ บางคนถึงอาจกับตาบอดได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ควรเล่นปาทรายใส่กันนะคะ ต่อไปก็คือรู้จักรอคอยให้เป็นแถวนะคะ ต่อแถวเล่นเครื่องเล่นให้เป็นระเบียบ ไม่ยืนไปขวางข้างหน้านะคะ เวลาจะเล่นก็ควรต่อแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ไม่แย่งกันไม่ผลักกันค่ะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการปฏิบัติตนเป็นหนูน้อยคนเก่งนะคะ ทั้งเรื่องการช่วยเหลือตัวเองนะคะ แล้วก็การเรียนรู้เกี่ยวกับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการรับประทานอาหารนะคะ แล้วก็การเก็บสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆด้วยตนเองนะคะ แล้วก็การทำความสะอาดอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำศิลปะ และการปฏิบัติตนตามข้อตกลงขณะเล่นเครื่องเล่นสนามนะคะ ก็ให้เด็กๆลองฝึก ดูนะคะ อันไหนที่เด็กๆที่พอ จะสามารถทำเองได้นะคะ ก็ให้เด็กๆลองทำดูค่ะ จะได้ไม่รบกวนผู้ปกครองนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ คุณครูขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ